ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ Nakarin มีดหมอนะครับก็ได้เข้ามานั่งทักทายนะครับได้เข้ามาพูดคุยกันทางช่อง YouTube นะครับนะ ที่สำคัญนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องราง หรือว่ามีเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับเช่นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ อ่าก็ต้อง บอกว่านะครับก็คือ ทุกๆท่านนะครับนะทุกๆเกจิก็ จะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะเกี่ยวกับ ครูบาอาจารย์นะ เอาละนะครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะได้มา ทำคลิปนะครับนะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะ ที่สำคัญที่วางไว้ด้านล่างนะครับก็จะเป็นผ้ารอยเท้านะ ซึ่งเป็นผ้ารอยเท้า ที่หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะ ก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะ ส่วน ด้านบนนะครับที่วางไว้จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ มีดควานช้างนะครับนะ ก็ เอามาวางนะครับนะให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับแต่ที่จะมาเปิดให้ได้รับชมก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะ เอาล่ะนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะ ใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับก็จะหยิบเอามีดด้าม นะฝักไม้เล่มนี้มาให้ท่านได้รับชมนะเดี๋ยวขออนุญาตวาง ดินสอไว้นะครับนะเป็นเล่มนี้เลยนะครับเป็นเล่มนี้เลยนะ มีดด้ามไม้ด้ามงานะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะ เรียกว่า มองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังนะ มีเล่มนี้นะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่ เจ็ดนิ้วนะครับอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ที่สำคัญนะครับตรงกันตรงเขาเรียกว่านะครับ ตรง แหมรัดนะครับนะแหมรัดนี่ก็จะ ลง ไปด้วยอักขระนะครับนะ เขาเรียกว่ารอยจานนะ รอยจานนะครับเป็น อาจารย์นโมพุทธายะเอาไว้นะครับเดี๋ยวก็ให้ท่านได้รับชมนี่นะ นะครับแต่ก็จะมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับนี่นะ นี่นะครับเป็น นะ เป็นรอยจานนะครับนะ เอาไว้ทั้งสองด้านนะครับเอาไว้ทั้งสองด้านนี่นะครับก็ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับก็จะเห็นชัดนะจะเห็นชัดเจนมากเลยนะครับนะ อ่านี่ก็นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนี่นะ นี่นะครับเป็น รอยจานนะ ทาง ล่างและบนนะครับนะทางล่างและบนนี่นะครับจะเต็มไปด้วย รอยจานอยู่นะ ก็ยืนยันนะครับก็จะมีรอยจานนี่นะครับนะ อันนี้ถ้าเวลาเรา เจอแสงนะครับนะเจอแสงจะมองไม่ค่อย ชัดสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็จะ เห็นชัดเจนนะครับจะเห็นชัดเจนมากนะนี่ครับก็ นะเรียกว่าเต็มไปด้วย อักขระนะครับนะที่ บนแหมรัดของฝักนะ นี่นะครับนะเต็มไปด้วยเลยนะครับเต็มไปด้วยเลยนะ นี่ก็เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของ ภายนอกนะครับนับไปแล้วก็ ลองเข้าไปดูในส่วนของภายในนะ ในส่วนของภายในนะครับนะ ก็นี่นะครับพยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะที่สำคัญนั้นเป็นแหมรัดนะครับนะแหมรัดกันเป็นแหมเจ็ดเก้านะ เป็นแหมเจ็ดเก้านะครับนี่ก็ นะครับนะงดงามมากเลยทีเดียวสำหรับมีดเล่มนี้นะ เป็นอันว่านะครับนะมีรอยจานนะ รอบด้านนะครับนะมีรอยจานทั้งหมดรอบด้านเลยทีเดียวนะก็ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของใบนะครับนะ นี่ครับนะ เป็นใบเสมาใบโพนะครับเต็มใบนะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับก็ นะ ลองเข้ามาวิเคราะห์นะครับเจาะลึกลึกดูนะครับในเรื่องของ อความเป็นธรรมชาติหรือความเก่านะ นี่นะครับนะร่องเลือดก็จะบ่งบอกการเซาะการตอกด้วยมือนะครับนะ การ เซาะการตอกด้วยมือท่านจะเห็นเป็น รอยฟันปลานะ อยู่ตรง ตรงร่องนะครับนะนี่ประมาณนี้นะ แสงจะจ้าไปนิดหนึ่งนะครับนะจะมอง เออไม่ค่อย ชัดสักเท่าไหร่นะ นี่ครับก็ นะ เต็มไปด้วยนะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของภายในของฝักบ้างล่ะนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ดูในส่วนของภายนอกที่ท่านเห็นไปก็ ว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะ เก่ายิ่งกว่านะครับเมื่อดูกันแล้วก็อยากจะ ให้ดูให้เห็นนะครับนะให้จะจะนะ ทางภายนอกและภายในนะครับนะ เป็นมีดจุกกลางนะครับนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ นี่นะครับก็จะซูมให้ท่านได้เห็นนะ อลองอ่านดูนะครับนะในเรื่องของความเก่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะครับนะสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็น คราบไคลหรือว่าสนิมนะครับนะที่ฝังลึกอยู่บน ผิวของเหล็กนะครับนะ มีดเล่มนี้ถ้าดูด้วยตาเปล่าแทบจะมองไม่เห็นในเรื่องของสนิมนะครับนะ อันนี้ซูมให้ท่านได้เต็มที่นะได้เห็นเต็มที่นะ นี่ครับก็เรียกว่านะครับนะคราบไคลฝังลึกนะอยู่ที่ รอยตอกต่างๆนะครับนะ นี่ก็พยายามจะ ให้ท่านได้มาพิจารณานะครับนะคนจะบอกว่าดี หรือไม่ดีผมว่า คนพูดนะครับถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวก็จะไปพูดเองเออเองนะไปชงเองกินเองนะ จริงๆแล้วนะครับนะอะไรที่มันใช่หรือไม่ใช่นี่ก็อยากจะให้ทุกท่านนี่ก็ เป็นผู้ดูและเป็นผู้ตอบดีกว่านะ มีดทุกเล่มแหละนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็อยู่ที่มุมมองนะ อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับผมเรียนทุกท่านเลยนะครับก่อนเช่าหาบูชานะก็ ไม่ใช่ว่าเอาความอยากนะครับนะเข้ามาต้องเอาความ เขาเรียกว่าต้องมองเห็นก่อนว่ากันง่ายๆนะ ต้องมองว่าใช่ก่อนนะครับนะถ้ามองไม่ใช่นี่ก็อย่าไปเช่านะครับนะ อย่าไปเช่าหาบูชานะเพราะว่าเครื่องรางเนี่ยก็ จะไปชักเข้าชักออกนะครับนะก็คงไม่ได้นะ ก่อนเช่าหาบูชาเนี่ยก็อยาก ให้ทุกท่านนั้น พินิจพิจารณานะครับนะ ให้ดีๆนะ นะครับนะให้มองว่าใช่ก่อนหรือว่าชอบนะ รักก่อนนะครับนะ ก็ค่อยว่ากันนะ เมื่อเห็นว่าใช่นะครับค่อยตัดสินใจนะครับนะหากมองแล้วยังเป็น ก้ำกึ่งอยู่นะ ยังเป็นข้อกังขาอยู่เป็นข้อสงสัยอยู่นะครับนะ ก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนี่แหละ นะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวนั่นแหละนะครับนะก็คือคำตอบเดียวที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนว่าจะดีนะครับนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ อ่าที่ยิ่งกว่านั้นนะครับเป็นคำถามเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ อ่าก็คนส่วนใหญ่นะครับที่ถามเข้ามานั้นก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะ แต่ถ้าหากไปตอบคำอื่นเนี่ยก็จะไปเป็นปัญหานะครับนะจะไปเป็นประเด็นว่ากันง่ายนะ อ่าอันนี้ก็ฝากทุกๆท่านเอาไว้นะครับนะ นี่นะครับพยายามซูมให้ท่านได้ศึกษาด้วยตาด้วยมุมมองนะครับด้วยพินิจพิจารณานะครับนะ ด้วยดุลพินิจของท่านว่ากันง่ายนะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ใช่บางท่านก็บอกไม่ดีนะ เพราะนั้นก็คือไม่อยากจะบอกตรงนั้นนะครับนะ อยากให้ท่านเข้ามาพิจารณาดูก่อนนะครับนะหากท่านว่า ใช่นะครับนะก็ค่อยมาคุยกันนะ ค่อยมาคุยกันหรือว่าดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับนะเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะ ก็ ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีที่จะตอบนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบเอ็ดกับสี่สิบเก้า วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ จะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่านะครับนะ ก็ดีเมื่อท่านชมแล้วนะครับถ้าหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะ ในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับของ Nakarin มีดหมอนะครับเมื่อท่าน ชมแล้วนะครับหากเห็นเป็นประโยชน์นะครับนะต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกคำถามนะครับของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ